สวัสดีค่ะ มาพบกับ Surada Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada Easy simple but yummy มื้อนี้พาพี่น้องมา yummy หยังพี่น้องจ้าไก่จ้อ5ดาวพี่น้องแซ่บพี่น้องไม้ละ20 บาท ตามปตท.มีทุกสาขาคิดว่าพี่น้องในประเทศไทย <laughs> แซ่บพี่น้องลองไปหาซื้อกินเบิ่งจ้าไม้หนึ่งจุกเลยพี่น้องจ้า Hello my friend, today I had oh what I call ไก่จ้อ 5 star ไก่จ้อ5ดาว we call ไก่จ้อ in Thailand have everywhere PPT petrol station ค่ะวันนี้มากับน้ำส้มพี่น้องจ๋าเป็นคนมักเว้าเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็เว้าบ่มีสาระอิหยังดอกก็เว้าม่วนๆนะคะ Cheers Orange juice โอ้ยมักเว้านะพี่น้อง อันนี้ก็จะมาไฮไลท์พี่น้อง ขนมเกรียบกุ้ง crispy shrimp prawn little prawn <laughs> มาค่ะ ซีมก่อนเลยอันนี้พี่น้องกินปั๊บบายปั๊บพี่น้องผมมาค่ะ ทางใดฝนตกแน่เนาะพี่น้องพายุ ใหม่หนึ่งพี่น้องเอาไหนก่อนอู้จะกิ่ง ที่จริงเขาต้องเอามาจำพี่น้อง เอามาจิบเนาะโอ้กลิ้งกลิ้งครุนี่ค่ะนี่เอามาราดแบบนี้เลยพี่น้องจ้าโอ้ nice some sauce ซอสสิหวานหวานเปรี้ยวๆพี่น้องแซ่บโอ้สัวสิได้กินจานบ่มาบัดนี้สิย่อย <laughs> โอ้ยต้องไปเอาจานพี่น้องบักแตงพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ให้บักแตงเด้อ <laughs> เพิ่นให้ไก่จ้อแล้วก็ซอส ผักชี แบบสไลด์ก็มีพี่น้อง ผักชีลาวกับเขาพี่น้อง มากินด้วยกันจ้าเพื่อนๆ เก็บกุ้งใหม่ๆกรอบๆ น้ำจิ้มรสเด็ดมากพี่น้อง น้ำจิ้มสูตรบ๊วยเจี่ยพี่น้อง ผักชีแช่ตู้เย็น แซ่บ ผักชีแช่ตู้เย็นพี่น้อง มันสิดาดๆจักหน่อย เอาอีก ดู บ่เทออกเลยสิบ่รู้เนาะว่ามีสองรส <laughs> พริก กินบ่เบิดดอกเด้อหลายปานนี้ เอากระปุกพริกไทยมาฮอง ผู้ใดกินเบิดห้าไม้เก่งมากพี่น้อง กินแล้วก็สิแซวหนีเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชม Surada Channel นะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า See you next clip video. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Love you. Love to see you again, my friend. Bye bye. Take care.